เพื่อนสายแว้น เมื่อคนทำไม่ดีกับพ่อแม่ มีหนทางที่จะไปไม่ดีแน่นอน ต้องกลายเป็นผีเปรตเฝ้าถนน ชดใช้เวรกรรมที่ได้ทำเอาไว้ก่อนตาย คอยออกมาหลอกหลอนคนอื่นเพื่อที่จะขอส่วนบุญ จะได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์ทรมาน แต่คนที่ได้เจอที่ได้เห็น ต่างก็พากันหวาดกลัวกันหมด มันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ ใครบ้างจะไม่กลัวผี ขึ้นชื่อว่าผีนั้น จะผีอะไรก็ตามแต่คนก็ต้องหวาดกลัวจริงไหมล่ะครับ นอกเสียจากว่าผีบ้าเท่านั้นแหละ ที่ผู้คนมีแต่จะขับไล่หนีไปให้ไกลๆ ไม่อยากที่จะเสวนาด้วย และแบบนี้จะมีใครมาทำบุญให้ มีแต่ผู้คนจะสาปแช่งให้ก็เท่านั้น มันก็เลยทำให้ผีต้องออกมาหลอกหลอนคนอื่นเข้าไปทั่ว เพื่อจะได้มีคนใจดีในสักวันทำบุญไปให้นั่นเอง หอยเกิดและโตมาที่จังหวัดราชบุรีครับ เมื่อสมัยเกือบ30 ปีก่อนนั้น บ้านเมืองมันยังไม่ได้เจริญเหมือนอย่างทุกวันนี้ ถนนหนทางก็ยังมีดินลูกรังบ้างในบางสายบางเส้น และหมู่บ้านที่หอยอาศัยอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะชนบทมากๆ แต่ผู้คนในหมู่บ้านกลับมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่กันเกือบทุกหลังคาเรือน ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ลูกหลานที่เป็นวัยรุ่นอยากจะมีมอเตอร์ไซค์ขี่แว้นซิ่งกวนชาวบ้าน บางคนก็อยากได้ไปซ้อนสาวที่โรงเรียน จึงได้อ้อนวอนพ่อแม่ช่วยซื้อให้หน่อย ไม่งั้นก็คงจะอับอายเพื่อนแย่ หอยเองก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้ขี่เหมือนคนอื่นเขา ไม่ได้เอาไปรับสาวมาซ้อนท้ายแต่อย่างใด แต่เอาไว้ขี่แว้นกวนชาวบ้านกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน แล้วก็เพื่อนๆต่างหมู่บ้านที่ชื่นชอบในความเร็ว ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน สร้างความรำคาญให้กับคนอื่น คืองานถนัดของเราอะไรแบบนั้น แม้จุดประสงค์หลักที่พ่อแม่ออกมอเตอร์ไซค์ให้นั้น เพื่อให้ใช้เป็นยานพาหนะขี่ไปโรงเรียนก็เท่านั้นเอง แต่หอยก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เขาบอกกับพ่อแม่ว่า ขี่ไปโรงเรียนแค่นั้นมันจะคุ้มค่าได้ยังไงกันล่ะ มอเตอร์ไซค์คันละตั้งหลายหมื่นบาท ต้องออกไปขี่เล่นกับเพื่อนๆสิถึงจะคุ้มกับเงินที่ได้จ่ายออกไป จนพ่อแม่ของเขานั้นต้องถึงกับพากันส่ายหัว กับคำพูดแถของลูกชาย แล้วการที่ไปขี่รถแว้นเล่นนั้น หอยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้ชื่อแผน อยู่คนละหมู่บ้านกับเขา แต่ว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันคนละห้อง ด้วยความที่ชื่นชอบความเร็ว ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ก็เลยมารู้จักกันได้ ทุกค่ำคืนที่ได้ออกไปขี่รถแว้นเล่นนั้น แผนก็ไม่เคยได้พลาดสักครั้งเป็นต้องมาด้วยตลอด เขาอยู่บ้านกับแม่สองคนเท่านั้น คนเป็นพ่อได้ตายจากไปหลายปีแล้ว แม่จึงค่อนข้างที่จะตามใจมากๆเพราะเราอยากจะชดเชยในสิ่งที่ลูกชายได้ขาดหายไป เมื่อลูกชายอยากได้มอเตอร์ไซค์มาขี่เหมือนเพื่อนๆ ก็เลยได้ซื้อให้ หวังว่าจะให้ขี่ไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นเขา แต่พอกลางคืน เพนก็แอบเอามอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปจากบ้าน ไปแว้นมอเตอร์ไซค์เสียงดังกับเพื่อนๆสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเขาไปทั่ว จนเรื่องราวต่างๆมันได้มาถึงหูของแม่ การโต้เถียงกันก็เลยได้เกิดขึ้นบ้างในบางคืน เมื่อลูกชายบอกเตือนกันไม่ได้ มันก็ต้องมีพูดด่ากันบ้างเป็นธรรมดา แพนมักจะมาพูดบ่นน้อยใจกับหอยเพื่อนรักที่โรงเรียน ในเรื่องที่แม่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาได้เป็น หอยเองก็มีสภาพไม่ต่างกันกับเพื่อนหรอกครับ เขาเองก็ถูกพ่อแม่ต่อว่าให้เหมือนกัน ที่ไปสร้างความรำคาญความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาไปทั่วแบบนี้ จนถูกนินทาว่าเป็นลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน คืนหนึ่ง หอยกับแพนก็ชวนกันออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แว้นเล่นเสียงดังเหมือนเคย แล้วก็มีวัยรุ่นที่ชื่นชอบในการขี่รถ ออกมากันมากมายหลายคน เพียงแต่ว่าคืนนี้พวกเขาได้นัดแนะกันเอาไว้ว่า ให้ไปเจอกันที่ถนนใกล้อำเภอ ไม่ใช่ถนนเส้นเดิมใกล้หมู่บ้าน ที่เคยได้ขี่รถแว้นเล่นอยู่ตลอด 2 ทุ่ม หอยขี่รถออกไปที่นัดหมาย ทุกคนที่ได้นัดกันเอาไว้ ต่างก็พากันทยอยมาจนเกือบครบ ขาดแค่แผนคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มา เพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเขาบอกว่า เห็นเจ้าแพนมันขี่รถออกมาจากบ้านตั้งแต่1 ทุ่มแล้วไม่รู้ว่าไปไหน เมื่อเพื่อนบอกมาแบบนั้น หอยก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ คิดว่าแม่อาจจะใช้ให้แพนไปทำธุระให้ก็ได้มั้ง วันนี้ถึงไม่ได้มา ถึงแม้จะขาดเพื่อนไปคนหนึ่ง แต่หอยกับเพื่อนก็พากันขี่รถแว้นสนุกสนานเหมือนเดิมครับ จนประมาณ5 ทุ่มได้เวลาสลายตัวกลับบ้านใครบ้านมัน พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน หอยก็ขี่รถกลับบ้านของตัวเองตามปกติ เขาไม่ได้รีบร้อนอะไร ไม่อยากให้เสียงท่อรถดังๆมันรบกวนชาวบ้าน เดี๋ยวพ่อแม่ก็มาพูดบ่นด่าให้เขาอีก เดี๋ยวจะไม่มีเงินเติมน้ำมันนั่นเอง จนพอรถของเขา ได้วิ่งเข้ามาใกล้จะเข้าหมู่บ้านที่แพนอาศัยอยู่ จู่ๆมันก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างดัง วิ่งมาจากด้านหลังของเขา แล้วก็ขี่แซงรถของเขาขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเสียงมอเตอร์ไซค์ดังแบบนี้ หอยจำได้ดีครับว่า มันเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของแผนเพื่อนสนิทนี่นะ แล้วแผ่นหลังที่ได้เห็นนั้น มันก็ต้องเป็นแผ่นหลังของเจ้าแผนอย่างแน่นอน ทำไมมันถึงได้ขี่แซงไปอย่างไม่สนใจตัวเองแบบนี้ล่ะ ไอ้บ้านี่นัดกันไว้แล้วแท้ๆกลับไม่มาซัดได้ มันไม่ทำอะไรของมันวะ หอยจึงได้เตรียมบิดคันเร่งหวังจะตามเพื่อนให้ทัน แต่รถของหอยที่แซงไปแล้วนั้นก็หายไปเลยไม่เห็นแม้กระทั่งแสงไฟท้ายรถ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงท่อที่เคยได้ดังแผดหู เหมือนกับว่ามันหายไปเลยหายไปลับ เมื่อตามไม่ทันแบบนั้น เขาก็เลยคิดว่าเพื่อนคงจะเลี้ยวเข้าบ้านไปแล้วละมั้ง พรุ่งนี้ค่อยถามมันก็ได้ว่าทำไมถึงได้เหมือนกันขนาดนี้ เห็นแค่แผ่นหลังไวๆเท่านั้นเอง พอรถได้วิ่งออกไปจากหมู่บ้านของเพื่อน ซึ่งมันจะเหลือระยะทางแค่3 กิโลเมตรก็จะถึงบ้านของเขาแล้ว หอยก็ไม่ได้อะไรมากหรอกครับ รถของเขาวิ่งไป จนได้วิ่งเข้าไปช่วงถนนที่มันมีต้นตาลเยอะๆอยู่สองข้างทาง อยู่ดีๆขนบนตัวของหอยกลับลุกขึ้นมาได้เอง จะว่าหนาวก็ไม่ใช่ มันไม่ได้เย็นขนาดนั้น แล้วสักพักหูของเขา กลับได้ยินเสียงเรียกชื่อของตัวเองขึ้นมาอย่างดัง หอย แม้เสียงท่อรถของเขาจะดังขนาดนั้นก็ตาม แต่เสียงเรียกชื่อนั่นมันกลับดังยิ่งกว่า จนทำให้หอยต้องรีบหยุดรถที่วิ่งมา 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทันที เสียงพูดแบบนี้ มันเสียงของเจ้าแผนนี่นะ แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนกันล่ะ หอยรีบหันซ้ายมองขวาว่าใครเป็นคนเรียก จะใช่แผนเพื่อนสนิทหรือเปล่า สายตาของเขาที่ทอดมองไปข้างหน้านั้น กลับได้หันไปเห็นอะไรบางอย่าง ยืนอยู่ที่ข้างๆต้นตาล ที่ได้อยู่ห่างไปเกือบ100 เมตร มันเป็นคนที่ยืนหันหลังให้อยู่ แค่เห็นแผ่นหลัง หอยก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกิน จนคิดขึ้นมาว่าหรือว่าจะเป็น เมื่อคิดว่าคนที่ยืนอยู่นั้นเป็นแผนเพื่อนสนิท จึงได้ลองถามออกไป ไอ้แผน เอ็งมาทำอะไรอยู่ที่นี่วะ ข้าบิดมอเตอร์ไซค์ตามเอ็งไม่ทันเลยหายไปไหนมาวะ พอได้พูดถามออกไปแบบนั้น คนที่ยืนหันหลังให้ ก็ค่อยๆหันหน้ากลับมาอย่างช้าๆพร้อมๆกับมีเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นมา ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศให้มันน่ากลัวซะยิ่งนั้น แสงไฟหน้ารถของเขา ที่ได้ส่องออกไปข้างหน้า มันเผยให้เห็นคนที่กำลังหันหน้ามานั้นเป็นใคร คนคนนั้น เป็นแพนเพื่อนสนิทของหอยนั่นเอง เพียงแต่ว่าใบหน้าของเขาในตอนนี้ มันกลับมีเลือดไหลออกมาอาบใบหน้าอย่างน่ากลัว เสื้อผ้าที่เขาได้ใส่อยู่นั้น มันก็มีเลือดสีแดงๆอาบ จนกระทั่งแดงไปหมดทั้งตัว เห็นแบบนั้นหอยก็ตกใจไม่ใช่น้อยครับ กำลังจะร้องถามออกไปว่าเพื่อนเป็นอะไร ทำไมถึงได้มีสภาพน่ากลัวแบบนี้ล่ะ แผนที่อยู่ในสภาพปกติ จู่ๆร่างกายของเขานั้น มันกลับค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปากก็เล็กแหลมยื่นออกมา ส่งเสียงร้องเล็กๆแหลมๆอย่างกับเสียงหมู ตัวของเขาสูงใหญ่ จนกระทั่งใหญ่โตเท่ากับต้นตาลที่อยู่ใกล้ๆ หอยที่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน ก็ถึงกับตกอยู่ในสภาวะกลัวสุดขีด เลือดลมปั่นป่วนไปหมด นี่มันเป็นผีเปรตใช่ไหม เขาพูดถามออกมาแค่นั้น และทุกอย่างตรงหน้าก็ดับวูบลงไป หอยถึงกับเป็นลมหมดสตินอนอยู่บนถนนข้างมอเตอร์ไซค์คู่ชีวิตของตัวเอง นอนตากหมอกไปแบบนั้น เพราะความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใจ มันไม่อาจทำให้เขานั้น ตั้งสติเอาไว้ได้อีก ถึงกับต้องเป็นลมแบบนี้ จนกระทั่งได้มีรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตำรวจขี่ผ่านมาแบบพอดิบพอดี ได้เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง มีคนนอนอยู่ที่พื้น ก็เลยได้นึกสงสัยว่า ใครมานอนอยู่ตรงนี้กัน จึงได้รีบจอดรถลงไปตรวจเช็คดู เมื่อได้รู้ว่าคนที่นอนอยู่จะมีลมหายใจ ก็เลยได้ปลุกขึ้นมา พอหอยได้ตื่นขึ้นมา เขาก็แต่พูดว่าผีหลอกผีหลอกอยู่แบบนั้น คุณตำรวจก็ได้แต่บอกให้เขาใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน ผีที่ไหนมาหลอกคุณ แต่ว่าหอยในตอนนั้นเขากลับไม่มีสติเลยแล้วครับ พูดได้แค่ว่าผีหลอกผีหลอก จนสุดท้ายคุณตำรวจ ต้องถึงกับพาหอยไปหาหลวงพ่อที่วัดกลางดึก ให้ช่วยรดน้ำมนต์ดึงสติสตังของเขาให้กลับคืนมาให้หน่อย นั่นแหละครับ หอยถึงได้ค่อยพูดจารู้เรื่องขึ้นมาได้บ้าง หลวงพ่อท่านบอกว่า คนบาปตายไป ก็ต้องรับกรรมแบบนั้นแหละ แม้จะไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายนัก แต่หอยก็ไม่ได้ถามอะไรอีกครับ เพราะว่าเขาเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเอง ถึงได้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ค่ำคืนนั้น คุณตำรวจก็ไปส่งเขาถึงที่บ้าน และพอวันต่อมา ที่เขาได้ตื่นไปโรงเรียน หอยถึงได้รู้ว่า สิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืนนั้น มันเป็นผีเพื่อนสนิทอย่างแพน เพราะเมื่อคืนนั้น แพนขอเงินแม่เพื่อไปขอเติมน้ำมันรถ จะได้ออกไปขี่รถแว้นเล่นกับเพื่อนๆที่ได้นัดกันเอาไว้ แต่แม่ไม่มีเงินจะให้ ทั้งสองก็เลยยื้อยุดฉุดกระชาก จนแม่ได้ตกลงมาจากเตียงหมดสติ แพนก็เลยรีบไปเอาเงินในถุงเสื้อของแม่ เพื่อที่จะไปเติมน้ำมัน ซึ่งก็มีอยู่แค่50 บาทเท่านั้นเอง จะได้ไปตามนัดของเพื่อนๆโดยที่เขาไม่ได้สนใจแม่ ที่นอนหมดสติอยู่ที่พื้นด้วยซ้ำตอนนั้นก็มีแต่ความโกรธ ที่แม่มาขัดขวางความสุขของตัวเอง แต่พอได้ขี่รถออกไป จนถึงถนนที่มันมีต้นตาลเยอะๆข้างทาง ที่หอยได้ไปเจอผีเพื่อนนั่นแหละครับ มอเตอร์ไซค์ของแพน มันก็เลยได้เสียหลัก ไปชนกับต้นตาลข้างถนน จนเขาหักเสียชีวิตคาที่ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า ทำไมแพน ถึงได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ตกข้างทางแบบนั้น จะว่าเขาเห็นผีหรือว่าเห็นอะไรก็ไม่อาจที่จะทราบได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร มาทำให้เขาต้องมีอันเป็นไปแบบนั้น จนวิญญาณของคนบาปอย่างแพน ได้ไปเกิดเป็นผีเปรต อย่างที่หอยได้เห็นนั่นแล้วครับ เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น มันก็ทำเอาหอยไม่กล้า ที่จะออกจากบ้านไปเว้นกับเพื่อนๆเลย ที่จะออกจากบ้านไปเว้นกับเพื่อนๆอีกเลย เพราะว่าเขากลัวผีเพื่อนที่ได้เจอในคืนนั้น และก็กลัวว่าตัวเอง จะได้ประสบอุบัติเหตุเหมือนเพื่อนเสียชีวิตนะสิครับ ชีวิตของใครใครก็ต้องรักเป็นธรรมดา เขายังไม่อยากที่จะตายจากโลกนี้ไป เพราะยังไม่เคยมีเมียเลยสักครั้งเดียว เขาเองก็อยากจะรู้ว่าการมีเมียนั้นมันเป็นยังไงนั่นเอง เรื่องราวของผีเปรตเพื่อนสนิทของหอยนั้น ก็ยังมีชาวบ้านที่ได้พากันได้เจอได้เห็นอยู่บ่อยๆครับ ชาวบ้านที่พากันขี่รถผ่านตรงนั้นในตอนกลางคืน บางคนก็พากันได้เห็น มีคนตัวสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างๆกับต้นตาล ซึ่งตอนแรกนั้นก็คิดว่าเป็นต้นตาลนั่นแหละ แต่ต้นตาลต้นนั้น มันกลับได้วิ่งตามหลังรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ก็เลยพากันมั่นใจมากว่า ต้นตาลที่ได้เห็นนั้นมันไม่ใช่ต้นตาลธรรมดา แต่มันเป็นต้นตาลผีเปรตของนายแผนนั่นเอง ชาวบ้านบางคนก็ได้เห็นเหมือนกันครับ แต่เห็นผีของนายแผนนั้น ออกมาในสภาพที่ปกติ มายืนอยู่ข้างทาง ด้วยสภาพที่มีแต่น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาคงจะรู้สึกเสียใจ ที่ได้ทำไม่ดีกับแม่ของตัวเองหรือเปล่า จนตัวเองต้องได้กลายมาเป็นผีเปรตแบบนี้ แม่ของเขานั้น หลังจากที่ลูกชายได้เสียชีวิตไปแบบนี้ ก็เลยได้ตัดสินใจ ไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีเปรตลูกชาย จะได้หลุดพ้นออกจากภูมิเปรตนี้สักที ได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ถึงกระนั้น มันก็ยังมีชาวบ้าน ที่ขับขี่รถออกจากบ้านตอนกลางคืน ยังพากันได้เห็นวิญญาณของนายแผนผู้นี้ ออกมายืนขอส่วนบุญอยู่ไม่ได้ขาด แต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีใครที่จะทำบุญไปให้เขาหรอกครับ เพราะตอนที่เขาเป็นคนอยู่นั้น สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก มีแต่ชาวบ้านพากันสาปแช่งไปต่างๆนั้นนะ ให้เขาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เป็นผีเปรตอยู่แบบนี้ไปนั่นแหละ ให้มันสะสมกับที่ได้ทำกรรมไม่ดีเอาไว้นั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด